ออไม่เข้าใจจริงเลยว่ามันจะสู้กันเพื่ออะไรเนี่ย
ฟังไม่รู้เรื่องครับท่าน
อ่ะเดี๋ยวพูดใหม่ เฮ้ย มันจะสู้ไปเพื่ออะไรกันเนี่ย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
พูดอย่างนี้แล้วเจ็บคอ แปลงร่างเป็นผู้ใหญ่
เรียบร้อย เดี๋ยวข้าจะต้องมาหยุดสงครามพวกนี้ก่อน สั่ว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 เฮ้ยเพื่อน พวกเราทำอะไรต่อวะเนี่ย ก็เฝ้าที่นี่แหละ โอเค
เป็นยังไงบ้างล่ะ เจอสามพ่อมดเข้าไป ถึงกับลุกไม่ไหวเลยสิ โอ้ยฝืนชีวิตเป็นสิบสิบกว่ารอบ ก็ยังไม่ ก็ยังเอาชนะไม่ได้ เอ่ยท้อแท้ใจเหลือเกิน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เป็นพ่อมดไม่ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย ก็เสียงฟ้าผ่าไง หรือเรียกอีกทีหนึ่งว่า สายฟ้า ของใครล่ะ เมื่อให้เสียงข้าขนลุกแล้ว ข้าก็รู้สึกเหมือนกัน เหมือนว่าคนคนที่ใช้เวทมนต์นี้จะเป็นพ่อมดนะเนี่ย แล้วน่าจะอันดับ เยอะกับพวกเราเป็นร้อยร้อยเท่านะพ่อมดยอดเหรอ ข้าว่าไม่ใช่นะ แล้วใครล่ะ
ตบ
เสื้อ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 สวยแล้วไง ถ้าเวทมนต์แค่ตบแค่นี้ โอ้โหปลาปิวไปเลย แสดงว่าโหดมากแน่แหน่ไหนดูหน้าหน่อยสิ
จำไม่ได้เหรอ
เอาเครื่องชุด นี่มัน พ่อมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็มาหยุดสงครามนี่ไง ต่อสู้กันอยู่ได้
อ่ะเพื่อยิ่งพูดยิ่งบาดเจ็บ
หยุดสงครามนี่ซะ
เพื่อ
ลูกไฟเลยนะหนึ่ง เฮ้ย
พลังใครกันตบโคตรแรง นี่มัน
โอมไฟ น่าเบื่อ ทีนี้ก็น่าจะหยุดการต่อสู้แล้วสินะ
ดูมันใครเนี่ย
โอมบอม เฮ้ย ไอเท่ ตอนนี้ไอ้ร่างมืดของเท่อยู่ไหนแล้ว
มันกลับเข้าร่างมาแล้ว
เออดี แต่แต่ข้าว่าพลังพวกแกมันโกงเกินไปแล้วนะ พลังพ่อมดเท่ร่างดีและร่างมืด จงเป็นหนึ่งแสนทั้งคู่
อะเฮือโอ้ยจากห้าแสน
เห็นไหมบอกแล้วมันโกงเกินไป
งั้นเรามาสู้กันเถอะเฮ้ยอย่าข้าขอเตือนไว้ก่อนนะเว้ยไม่ต้องมาเตือนไม่ต้องมาตรงอะไรหรอกมาสู้เถอะ
อ่ะ งั้นสู้เออเองสู้เลย โอม ทันเดอร์
นั่นไงข้าว่าแล้ว
โคตรน่ากลัว โอม ลูกไฟ สัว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 น่าเบื่อจริงๆเลยนะเนี่ย
ลุงเป็นใครเนี่ยครับ
เรียกพี่ก็พอแล้ว
ผมว่าเรียกลุงจะดีกว่านะ
อยากตายแล้วไง
เอ้าพูดอย่างนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆคงจะเป็นพ่อมดหรือว่า พวกอื่นๆ เช่นนกฟีนิกซ์แวมไพร์พวกนี้
ข้าคือพ่อมดเว้ย
อ๋อ แล้วมาทำอะไรเนี่ย
มาหยุดสงคราม
เอ้ายิ่งพูดยิ่งงง
โอไฟ น่าเบื่อจริงๆเลย ท่านครับกลับได้ยัง กลับเลยก็ได้มั้ง
แป้งเย็น
อ๋อเฮือ แกเป็นใครเนี่ย
ข้ามาจากจักรวาลอื่น
แล้วเองมาจากจักรวาลอะไร
จักรวาลชื่อว่าโปรดติดตามตอนต่อไป